พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ ที่เมตตาหนูขอบคุณค่ะที่เฮ็ดให้หนูมีมื้อนี้
รวมเรื่องราวที่สุดต่างๆของน้องอิงที่ทำไว้ มีอะไรบ้าง ตามมาดูอู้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 ก็น้องอิงทำเรื่องที่สุดไว้เยอะแยะมากมาย วันนี้รุมลุงรวบรวมมาได้เอาเก้าข้อพอ ถ้าเกินเก้าข้อมันจะเกินเวลา <laughs> ถ้าลุงพูดแล้วไม่จริงเถียงมาเม้นมานะครับ เอาหลักฐานมาหักล้างด้วยว่าไม่จริงไม่ใช่ลุงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ที่สุดแรกก็คือน้องเป็นนักร้องหมอรำของวงสาวน้อยที่ดังเร็วที่สุด แค่มาออดิชั่นก็คนดู แปดแสนวิวแล้ว ใครว่าไม่จริง เม้นมา <laughs> แค่ออดิชั่นก็ แปดแสนวิวในหนึ่งวันน่ะ ดังข้ามคืนนะฮะ ดังเร็วสุด ข้อที่สองก็คือยอดวิวเพลงมากสุดในค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ตอนนี้ ยี่สิบ กว่าล้านแล้ว อันนี้ก็เป็นที่สุดอันดับที่สอง ไม่จริงเถียงมา <laughs> เอาหลักฐานมาสู้กันด้วย <laughs> ก่อนจะไปข้อที่สามฝากช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีหลาน้อย ไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีหลาน้อยฝากกดติดตามกดแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวดีของน้องหญิง <laughs> ข้อที่สาม น้องทำให้ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดติดหนึ่งมาแรงสูงสุดนะในช่อง YouTube ประเทศไทย ซึ่งเป็นช่องที่เป็นช่องทั่วไปไม่ใช่ได้ช่องเพลงด้วย ติดหนึ่งมาแรงยากมาก เพราะว่ามันไปแข่งกับข่าวสารพัดข่าว ข่าวกีฬาข่าวหนังละครทุกอย่างเลย แต่เนี่ยเป็นอยู่ช่องทั่วไปแถมติดหนึ่งมาแรงไม่ต่ำกว่า สิบ รายการในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา ไม่จริงเถียงมา <laughs> ข้อที่สี่ ทำให้คนดูไลฟ์สดของ YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงสูงสุด ก็คือเมื่อครั้งไปแก้บนศาลแม่ฮันนี่ครั้งที่สอง คนดู หนึ่งแสนคนอัพ หนึ่งแสนคนนะ ใน ใน ในการไลฟ์สดครั้งนั้นนะ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของค่ายเพลงอินดี้เรคคอร์ด เป็นประวัติศาสตร์ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยว่าไลฟ์สดครั้งนั้นมีคนดูสูงสุดเป็นแสนคน ในช่วงไลฟ์สด ใคร เอฟ ซี ใหม่ๆ ไม่รู้ตามไปดู เอฟ ซี เก่าๆรู้จริงบอกด้วย <laughs> ข้อที่ห้า ทำให้ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมี เอฟ ซี เยอะสุด นับตั้งแต่สร้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาปัจจุบันเนี่ย เอฟ ซี เยอะสุด ของบอสโจนี่ขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย เอฟ ซี ใน YouTube เอฟ ซี ใน Facebook เอฟ ซี ในเพจหรือช่องต่างๆของ ลำเพลิน Official นะ เอฟ ซี เยอะมากแม้กระทั่ง เอฟ ซี หน้าเวทีแน่น สังกะสีแตกแทบทุกสนาม คนที่เป็น เอฟ ซี ลุงหรือ เอฟ ซี น้องอิงคนใหม่ไม่รู้ไปหาข่าวดูเดี๋ยวลุงจะมาเล่าให้ฟังอีก <laughs> ข้อที่หก ทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีงานจ้างเยอะสุด ตั้งแต่ตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาคือเต็มทั้งปีแล้วข้ามไปปีที่สองปีที่สามแล้วด้วย งานจ้างวงนะ เต็มตลอดทั้งปีและจ้างข้ามปีไปแล้ว หลักฐานมีก็คือบอสโจพูดเอง บ่อยครั้งว่าฤดูกาลหน้านะมีตังก็จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ได้เพราะว่าคิวเต็มคิวแพง คิวหาซื้อยากยิ่งกว่าทองมีทองไปร้านก็ซื้อได้แต่คิวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีตังก็ยังซื้อไม่ได้เลยให้สองเท่ายังซื้อไม่ได้เลย นี่คำพูดจากผู้จัด หาคิวเข้า ร้านเหล้าร้านเบียร์แล้วก็ผู้จัดดังๆตามต่างจังหวัดนะครับ ข้อที่เจ็ด เป็นนักร้องนำที่ มีมาลัยต่อวัน สูงสุดของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันปิดวงมาลัยสูงสุดสองล้านห้ากว่าด้วย วันเดียวนะมาลัยวันเดียว สองล้านห้า จุดยอดที่สุดไหมล่ะ นี่แหละรวมเรื่องที่สุดของน้องอิง แปดข้อละ เจ็ดข้อละโทษข้อที่แปด ปลูกบ้าน และจ่ายค่าบ้าน เร็วสุด ตั้งแต่ทำเรื่องปลูกบ้านถึงจ่ายค่าบ้านหมดอะใช้เวลาแค่สามเดือน บ้านยังไม่เสร็จนะแต่จ่ายหมดแล้วอะ จ่ายหมดแล้ว เร็วสุดมากเลยในวงสาวน้อยเพชรแพงยังไม่มีใครทำแบบนี้มาก่อนขนาดพระเอกยังไม่ได้ขนาดนี้เลยราคาบ้านก็ไม่ได้ขนาดนี้นางเอกก็ยังไม่ได้ขนาดนี้แต่น้องอะ ทำได้เร็วสุด ไวสุดจ่ายหมดเร็วสุด ใครว่าไม่จริงก็เถียงมา <laughs> ข้อ ที่เก้าข้อ สุดท้ายนะครับ เป็นนักร้อง นำของวงหมอรำ ที่หน้าตาบ้านๆสุด ไม่เฉพาะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ วงหมอรำของประเทศเนี้ย ของประเทศเนี้ยส่วนใหญ่นักร้องนำหน้าตาดีหุ่นดี ทุกอย่างดี confirm หมดแต่น้องหน้าตาบ้านๆนะ หน้าตาบ้านๆสุดแต่เป็นนักร้องนำที่ดังนำวงให้ดังสุด ใน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องที่หน้าตาบ้านๆแล้วดังสุดอ่ะ ยังไม่มีใครเทียบกับน้องอิงน้องอิงยืนหนึ่งในเวลานี้ <laughs> นี่คือเก้าข้ออันเป็นที่สุดที่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำไว้ ซึ่ง ยังไม่มีใครทำอันเป็นที่สุดอันนี้ได้ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและวงการหมอรำนะ จะเห็นว่า น้องไม่ใช่ธรรมดา พิเศษใส่ไข่ยี่สิบ พิเศษใส่ไข่สิบบาท <laughs> พิเศษใส่ไข่แล้วถูกหมายถึงความซื่อซื่อตรง ความเป็นบ้านๆพิเศษ ความเป็นบ้านๆพิเศษถูกใจลูกถูกใจ เอฟ ซี ของเราอันเป็นที่สุดนะ ความเป็นที่สุดของน้องมีเยอะแยะมากมายนี่ลุงมาพูดแค่เก้าข้อก็เหลือเฟือแล้วมันมีเยอะใครคิดว่ามีอะไรที่สุดก็เม้นมานะครับ เม้นมาเราจะได้รู้ว่ามีที่สุดอะไรอีกเผื่อมีโอกาสหน้าลุงจะได้ทำเรื่องราวที่เป็นที่สุดของน้องอิงเพิ่มเติมใน อี พี สอง <laughs> โอ้ย อี พี นี้ก็ฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีใครแวะเวียนมาทางนี้ก็มาเจอกันมาพูดคุยกันนะครับ เป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงบอกว่ามาจากช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> คลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้ว <laughs>